A ทู N Channel นะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกคุณแม่ฝากกดติดตามให้พวกเราหน่อยนะ ช่องเรายังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กดติดตามเราเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนไปยกยอกัน
Okay.
ค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A
A
ทู
ทู N Channel
N Channel
ปิดเทอมนี้นะคะ พวกเราลงมาที่สุราษฎร์นะคะ เรามาที่บ้านคุณยายนะ ดูนาวาดูนาวา ดูนาวาเขานี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องประกอบยอก่อนนะคะ แล้วเราไปยกยอกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาเป็นอาหารอาหารของเรานะคะนี่นั่งรถกระบะคุณยายไปยกยอกันนะนี่ นี่ยอเรานะคะ นี่ เรานั่งหลังกระบะ นี่แต่ดาเขาเอาตะข่ายไปจะไปจับปลา อ้าวไว้เดี๋ยวเราไปยกยอกันนะคะ ดูว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ นี่นะคะ เราถึงสถานที่ยกยอแล้ว คือตรงนี้น้ำมันไหลตลอดนะ คือความจริงก็ลงไปเล่นได้นะคะ
อยากเล่นอ่ะ
ได้เล่นได้เล่นได้ แต่ว่า
ขอลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องเราจะยกยอก่อนนะ เราจะดูว่าเราจะได้หรือเปล่า
เหลือที่
ยังไม่มีเหยื่อนะ เราต้องไปดูเหยื่อก่อนคุณยายบอก มันเป็นแบบว่าบ่อน้ำอย่างนี้นะ นี่ เสร็จแล้วนะยอเราเป็นอย่างนี้นะคะ นาวาเป็นคนยกมายกกับคุณแม่ จับไม้ อ่านี่นะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวแม่จะใส่ลงไปในนี้นะ
เอาใคร
อ่า แล้วคุณก็ต้อง ก็ต้องรอนะ น้ำมันไหลแรงอ่ะ
เดี๋ยว
ว้ายนาดา
Oh no!
แม่จะยกแม่จะยกนะ นาดาได้เต็มเลยลูก
แล้ว
ถอยว่าถอยว่าถอยว่าถอย
ในถังอะลูก ถังอะลูก
ได้ปลาแล้วนะขยับมาถอยใกล้ๆปลา อ่ะ
เร็วเอาถังมาเอา
เออเออเดี๋ยวแม่ไปเอาถังก่อนถังก่อนอุ้ยอุ้ยดิ้นเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวอ่านี่นะคะเราได้ เราได้แล้วนะคะ นี่เราได้ปลาแล้วเห็นไหมนี่เราคือเราจุ่มลงไปปุ๊บเราได้ปลาเลยนะนี่นาวาดีใจมาก นี่นาวาแกะนาวาแกะนาวาเขากำลังแกะแบบปลาแกะปลา
อันนี้นี่มาจับนี่นี่จับจับนี่จับแมวกุ้งกุ้งก็ติดกุ้ง
ได้แล้วได้แล้วดาดาเอาปลาใส่ตะไคร่แม่ในคนดาดามีมีมีตะไคร่
เวลาตรงนี้มัน
อ่ะดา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 จับปลาใส่ตะไคร่ไม่กล้านะดาดาไม่กล้าจับอุ้ยดูนาวาติ๊ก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 ไปหมด นี่นะเราคือเราอันนี้ทอดได้เลยนะเนี่ยอันนี้ตัดตัดตัดหัวแล้วทอดได้เลยใช่ไหมคุณยาย นี่นะเราได้อาหารของเราแล้วนะเรามายกยอ ยกยอได้อาหารอาใส่ได้ได้ได้ของเราได้ใส่ได้ด้วย
หยุด
ใส่สิใส่สิใส่สิ
ใส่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  มาจับแบบ ยาไม่ถึง
อ่ะใส่ใส่นี่นะคะ เราได้แล้วนะนี่เราได้หลายตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะหย่อนลงไปใหม่นะ
ปาตี
ยกยอครั้งแรกของเรานะ
ปาดีนะ
อ่ายกยอยกยอ
มันจะปลา
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ตะข่ายสิใส่ตะข่ายสิ
แล้วแล้วแล้วแต่ใส่นี่ก่อนใส่ละค่ะ
ถ้ามันจะลง
มันไม่แทงหรอก
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะจะ
มัน
ลูก
จุ่มอีกรอบนะ
ลงแล้วมันลงจากยกยอแล้ว
นันนี่นาดาเขาไม่กล้าจับนะนาดาเขากลัวให้คุณยายช่วยจับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะใส่ไปใหม่นะคะเดี๋ยวให้เขาเก็บอันนี้ก่อน
มันดิ้นตรงมือลูกเจ็บ
ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะดูนะว่าจะได้หรือเปล่าคราวนี้ ยกยอครั้งแรกนะ นาวาทือนาวาเขาช่วยคุณยายยก นี่นะเมื่อกี้คุณแม่จุ่มไปประมาณนาทีเดียวนะได้ปลาเพียบเลย เอายกยกเลยช่วยคุณยายยกลูก เอายกหนึ่งสองสามเอ้ยเรายกยอนะครั้งที่สองนะนี่ได้มาทั้งหมดหกตัวนะคะนี่ ได้หกนี่นี่นี่ดิ้นเดี่ยวดิ้นเดี่ยว นี่นี่แม่เก็บใส่ถุงก่อน ปลาสดๆนะดิ้นเดี่ยวดิ้นเดี่ยวเลยนะนี่นะ นี่พะงาบพะงาบเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมนี่นะเดี๋ยววันนี้เราจะกินปลาทอดกันนะคะนี่ ค่ะหลังจากที่เราอ่ะได้ปลามาแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ย นาดากับนาวาเขาก็อยู่ นู่นในคลองนู่นนะคะ
ก็เล่นน้ำกันนะคะ
นี่นะคะเราได้ปลาแล้วเราก็ให้นาดานาวาเขาเล่นน้ำเลยนั่นเห็นไหม นี่นะคะ นาวากำลังว่ายอยู่นะคะนู่นนู่น
โดนโคลนคุณยาย
นี่นะคะไปแล้วนะคะคลิปนี้ยกยอเล่นน้ำคลองนะคะคือคือเราได้ปลาแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาปลาเราไปทอดกินนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามเรานะคะแม่ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะตอนนี้พวกเราได้ สามพัน subscribe แล้วนะคะเราตั้งเป้าว่าปีนี้เราจะได้ให้ได้ ห้าพัน subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะเพราะว่าคอนเทนต์เรายังไม่มีที่แบบว่าตายตัวนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายดาบ๊ายบายค่ะนาวาบ๊ายบายครับ นุ่นนาวานะเขาใส่ชุดสีขาวนะเล่นน้ำคลองนะ